สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่สวยงามนะครับผมโดยเฉพาะไก่แจ้นะครับผมนี่ก็เป็นซิงเกิลคอนโดนะครับผมสำหรับอ่าเขาเรียกว่าเป็นบ้านเป็นห้องจะบอกห้องชุดก็กระไรนะครับเพราะว่าอันนี้ก็แบ่งออกเป็นลูกๆนะครับผมแต่เวลาต่อกันแล้วก็เป็นเซตเลยทีเดียวนะครับผมก็จะมีอยู่สามรุ่นนะครับเพื่อนๆมีอยู่สามรุ่นนะวันนี้นะครับผมจริงๆมีเป็นยี่สิบ ยี่สิบกว่ารุ่นเลยนะแต่ตอนนี้เหลือแค่สามรุ่นนะครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับที่เป็นรุ่นตัวซ้อนบนนะครับไม่มีขาแล้วก็รุ่นมีขานะครับเป็นเซตเดียวกันนะครับผมแล้วก็ไอตัวหนึ่งก็เป็นที่เป็นแบบเรียกพรีเมียมแต่ว่าเป็นพรีเมียมที่ไม่มีลิ้นชักนะครับผมไม่มีตะแกรงนะครับที่เห็นทั้งหมดนี้ก็ไม่มีลิ้นชักไม่มีตะแกรงนะครับตัวนี้ราคาจะเบาสุดเลยนะครับผมหกสิบคูณหกสิบคูณหกสิบนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ราคาใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะจ๊ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับก็เหมาะกับตัวตั้งบนนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่ารุ่น อ่า บี แอล ขีดหกสิบ บี นะครับผมเอ้ย sorry พูดผิดนะครับอันนี้เป็นรุ่น บี แอล ขีดหกสิบ เอ นะครับ A คือไม่มีขานะนะครับต่อมาก็คือ บี แอล ขีดหกสิบ บี นะครับ B ก็จะมีขานะครับเป็นนี้คล้ายๆกันเลยเป็นชุดเซ็ตนะครับผม อ่านั่นเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเหมือนกัน นะครับอ่าส่วนข้างบนนะครับจะเป็นรุ่น วาย แอล ขีดหกสิบ บี นะครับผม วาย แอล ขีดหกสิบ บี นะครับก็จะพรีเมียมขึ้นมานะครับเป็นการเคลือบแลกเกอร์ด้วยโอ้โหเงาแวบเลยเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับก็จะมีแถมหลอดไฟนะครับมีแถมหลอดไฟ ไม่ได้เสียบปลั๊กนะ <laughs> นะครับกันยุงนะครับเพื่อนๆกันยุงนะครับกันยุงอย่างดีเลยกันจู่โจมแมวหมานี่เขาบอกเลย เสียใจด้วย <laughs> นะครับผมเข้าไม่ได้นะอ่านี่ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่ายิปซัมนะครับยิปซัมนะครับหนา ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับผมนี่นะครับฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่น อ่า วาย แอล ขีดหกสิบ บี นะครับแล้วก็ บี แอล ขีดหกสิบ เอ บี แอล ขีดหกสิบ บี นะครับสนใจนะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง แปด เจ็ด ศูนย์นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง แปด เจ็ด ศูนย์นะครับกรงไก่และคอนโดบ้านบังลิกหรือไก่แจ้บ้านบังลิก นะครับ let's go บ๊ายบาย